แต่ตอนนี้มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นข่าวนะครับที่เกิดขึ้นในสุราษฎร์
ม โอเคเหรอ อืม
นะหลายคนก็ตกใจกันสักนิดนะครับนะครับที่พุนพินนะครับก็บอกว่าเคเนี่ยขนาดตัวช่องเม็ดนะครับไม่ใช่ช่องเม็ดนี้นะ
ใจได้กันเลยนะ ค่ะ ต้องแบบนี้
อ่า
ไม่ใช่
ช่องเม็ดนะยาวนะลุดเข้าไปในสระน้ำของชาวบ้านในอำเภอพุนพินนะครับแต่ว่าชุดไกรทองนะครับก็ตามจับไว้ได้นะครับนะ
อืม
โดยนายวิสุทธิ์อินทรากำเนิดนะครับนายอำเภอพุนพินนะครับก็ได้รับมอบหมายจากนายสุวิชาใจเปียมได้รับแจ้งนะครับจากนายสุวิชาใจเปียมนะครับประมงอำเภอพุนพินว่าได้พบจระเข้นะครับหลุดจากบ่อนะครับไปอยู่ในสระน้ำขนาดใหญ่ของชาวบ้านหลังโรงพยาบาลทาโรงช้างนะครับในท้องที่หมู่ที่สามตำบลทาโรงช้างอำเภอพุนพินหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ได้ประสานสนับสนุนเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองนะครับจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าตรวจสอบครับ
ค่ะเอ็นตึงอย่างใจให้ตัวเดียวก็พอเลยนะ <laughs> เขาบอกว่า
นั่นนะ นู่นน่ะลอยหัวอยู่นู่น
ทางเจ้าหน้าที่จุดไกรทองค่ะก็มีการเฝ้าสังเกตการณ์อยู่โซรอบสระน้ำนะที่ทำอะไรก็ต้องรอบคอบกันก่อนและก็เห็นแหละว่ามีจระเข้ค่ะว่ายน้ำบายใจลอยขึ้นลอยลงผิวน้ำค่ะการดำเนินการจับได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ครับ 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 ครับ
วัดขนาดแล้วก็ยาวประมาณสองเมตรนะสูงกว่าหนองสี่โบลาบิเบาเลส
ครับ ครับผม
อายุก็คาดการณ์ว่าประมาณสามถึงสี่ปีค่ะทีนี้เอาไปไหนก็เอาไปเก็บไว้ที่ศูนย์วิจัยและก็พัฒนาประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ
ครับ ครับ
การลงออกกันเลยนะ
ครับ
ว่างว่าไม่ได้พาเพื่อนมากันนะ
อ่าชุดชุดไก่ทองนี่พี่รู้จักอยู่คนหนึ่ง
พันปลื้อ
แกชื่อละหมอม
ฮะ
เขาบอกว่าจับได้โดยละหมอม
ไปว่าไป
<laughs> โอเคไปติดตามเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะครับนะ
ไป